วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สภ.เมืองบึงกาฬ โดยพันตำรวจเอก วิชยานนท์นิติกุล ผู้กำกับสภ.เมืองบึงกาฬ พันตำรวจโทยอดยมอุปกา รองผู้กำกับสอบสวน พันตำรวจโทฉายยนต์ ชาวดอน รองผู้กำกับสอบสวน ร้อยตำรวจเอกพิทักษ์จันตา รองสารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจเอกรัฐพลเดชนรสิงห์ รองสารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจตรีสมพร กาญจนวงศา รองสารวัตรป้องกันปราบปราม ร่วมกับสมาคมกู้ภัยร่วมใจบึงกาฬ สมาคมกู้ภัยบึงโขงหลง ฐานภูลังกา มูลนิธิจราจรบึงกาฬ ร่วมกันทำลายของกลางอาวุธปืนตามคำสั่งพิพากษาของศาลจังหวัดบึงกาฬ สั่งริบของกลางให้ตกเป็นของแผ่นดิน โดยใช้เครื่องตัดทำลายกลไกชิ้นส่วน จากนั้นได้นำชิ้นส่วนเผาทำลาย ตามคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬเป็นที่เรียบร้อย
มามามาอยู่ด้วยกัน
ผมมีเหลือทางไหม โยนยางรถยนต์ลงไปเส้นหนึ่งนี่เรียบร้อยเบ้อ
ควันใส่โรงพยาบาลครับกลัวแต่ควันใส่โรงพยาบาลครับผม อ๋อได้
ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว
โอ้ทางนี้อันตรายเว้ย มาได้นี่
บรรยากาศเผาทำลาย
ทางนี้ไม่หลุมทางนี้ไม่กับบังเกอร์เว้ยทางนั้นไม่บังเกอร์เว้ย เดี๋ยวท้ายกัน ไปดูก็ระหว่างนะ